ขอบคุณแม่แม่ ที่นิยม และชื่นและชมตัวหนู ทั้งแม่และพี่ ที่เข้ามาดู โปรดจงอุ้มชู แม่จ๋า ให้หนูเติบโต ก็อินเตอร์ ให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ ขอบคุณครับใครอยากจะติดต่องานนะครับ ไปรำไปโชว์นะครับ ติดต่อได้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์หนูนะครับ 087 เลข 6 5 ตัวนะครับ 04 นะครับ ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ หนูน้องโนเกียนะครับ สวัสดีครับ
ไปใช้ที่อะไรนะ
พี่นกบอกขึ้นรถได้แล้วผมหมดตัวแล้วโกรธพี่นกต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกฉันนะฉันไม่มาแล้วด้วยเรื่อง
สวัสดีครับ
ดูดี
อะไรเนี่ยพี่ถึงโกรธผม
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ฉันยังให้รางวัลไม่สะใจเลยเรียกฉันกลับทำไมเขาถาม
ก็วันนี้มาไลฟ์สดบ้านพี่บิ๊กสามบอนะครับ
โอ้เฮีย คนประเภทนี้ก็มี
มหากรรมอ่ะของพี่นกฉากละแสนอ่ะที่เล่นคู่อีหมิวอ่ะ
ก็ฝากติดตามไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็วันนี้มีพี่บิ๊กแล้วก็พี่บา
อ๋อ
นี่
สนะครับ
ในงานดวงอ่ะพี่นกเนี่ยแย่ไปแล้วนะ
แล้วก็พี่เนทแล้วก็พี่บอลนะครับ แล้วก็พี่บิ๊ก
พี่นพเนี่ยนะ
ก็
เพิ่ง
ๆรถเบนซ์
รถเบนซ์แล้วก็หนูนะครับ
จะมาดังตอนแก่พี่นกเนี่ยกูจะบอกให้เมื่อก่อน
เฮ้ยเขาก็มีไม่ใช่เหรอที่กูรู้มา
มีไอมีเนี่ยเขามีแต่ถามว่า
สวัสดีทุกๆคนนะครับ
ชื่อ
คิดถึงทุกๆคนนะครับได้ยิน
แม่แดงเขาก็ได้ไปเยอะไม่ใช่เห
เชียร์
ไหมครับ
รอที่แม่แดงที่มาติด
มาลัยฝากกด
ฝากเชียร์
สอนรามอ่ะ
ไลค์กดแชร์หรือ
มาไลค์ฝากกดไลค์กด
แต่ก็ไม่
ออนไลน์
แชร์ด้วยนะครับ
ได้เท่าอีคนนี้อีคนนี้ตู้มเดียวกี่ล้านอ่ะ
ออน โอมก็มานะครับ สวัสดีครับโอมเพื่อน
สวัสดีคุณยายด้วย
ก็
สวัสดีครับสวัสดี
พี่ผมจะเปลี่ยน
คุณยาย
ครับ
BM
อร่อยถาม
สวัสดีคุณ
ไอตัวที่ว่า
ว่าแกงหนูอร่อย
ยาย
มี 100หรือ
ไหมครับ
แกงหนูอร่อยไหมครับ
200 คันในประเทศอ่ะ ซื้อเลยจ้า อยากได้ BM ไปซื้อ BM ไอตัวที่ว่า
สวัสดีครับสวัสดี 16คนนะครับ
ตัวเป็นตัวพิเศษของ
สวัสดีครับ
BM อ่ะที่ว่าเป็นแวนอ่ะที่ว่ามีไม่กี่คันในประเทศอ่ะ
ตามใจมันไม่ได้หรอกพวกนี้ เราอัดไปแล้วก็ลด
ซื้อเลยจ้าอยากได้ไปซื้อ
ไม่สนใจครับอะไร
สวัสดีครับ
มึงไม่เร่งโทรศัพท์
มีไหมแบบนี้
สวัสดีโอมแล้วก็
เออมึงไม่เร่งโทรศัพท์
โอมกินแกงหนูเป็นเปล่าถามดิ
สวัสดี โอมกินแกงหนูเป็นไหม
มันก็
สวัสดีครับ
100 คนมันมีสักคนสองคน
สวัสดีครับสวัสดีพี่เอ๋
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงไม่
สวัสดีพี่เอกครับ
แรงไม่ดังมั้ง
สวัสดี 36 คนนะครับ
อย่างเบลมันร้องเบาเลยป่ะเบลมันก็เบา
สวัสดีครับ
ไม่ต้องไปสนใจเราเสียงกลาง
ตังก็ไม่ได้ให้อีดอกขยันถามเสียงนู้นเสียงนี้
สวัสดีน้องโนเกียสวัสดีครับ
ถึงเวลาเรียกขายมาลายแห่อีไม่ซื้อ
พี่เล็กครับสวัสดีรักนะครับ
แม่ปุ๋ย
อีด่า
แม่ปุ้ยน้องทับทิมสวัสดีครับ
ทับทิม
คนดูหนูไม่หนีอ่ะ
โนเกียว่าไงน้อยเยี่ยม โนเยี่ยม
อร่อยปะโนเยี่ยม
อร่อยโนเยี่ยม
เพื่อนโอมไงถามว่ากินมะม่วงกวนยังเนี่ย
กินมะม่วงกวนยังเพื่อน
มาลัยบัวงามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีใหม่สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่เช่สวัสดีครับสวัสดีแม่ปุ้ย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชยาดา
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่พึ่ง
แกงหนูอร่อยมาก
แกงหนูอร่อยมากขอบคุณครับ
เอาเพื่อนแกปุ้ยสวัสดีครับหล่อจังขอบครับทับทิม
มีลูกเบล100 พวงจะได้ไหมเนี่ยผมจะไปใต้
สวัสดีครับน้องโนเกียครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่มินนะครับ
เดี๋ยวดัน แล้วพี่เบลดันหนูนั้นนะผมได้
คิดถึงจังโนเกียครับขอบคุณครับกินอยู่
ขวัญใจจันอ่อน
โอบอกกินอยู่
มาฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับแม่สอดแทอ
จะแต่งชุดแขก
อืม
สวัสดีครับ
แต่งชุดแขกแล้วเขียนหนวด
โอเค
สวัสดีครับมาไลน์ให้ได้นะคะ
พี่เดี๋ยวพี่ทำ
สรุป
หรือจะออนไลน์ส่วนตัว
แล้วก็หรือจะโอนไลน์สด
เดี๋ยวโอนตังมาให้
หรือจะโอนไลน์ออนไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ
บอกเลยบัญชี
หายใจก็เป็นเรา
ก็เลขบัญชีหนูก็ 498 213
แล้วพี่จะให้เองเมื่อไหร่อ่ะ วันอังคารเองมา ก็วันอังคารนี้มาไม่ใช่เหรอ
2135791นะครับ
แล้ววันอังคารที่เอามาให้
กสิกรไทยเกียวเสือเก่งครับ
เหงื่อมันอย่างเดียวอ่ะจะกินอะไรมันไม่ชอบ
ครับ เล่นลิเกเหรอเปล่าครับแต่งชุดลิเก ร้องเพลงเฉยๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับขวัญใจจันอ่อนสวัสดีครับ
กล่องอิ่มอยู่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดี83คนนะครับ สวัสดีครับ
อยากฟังเพลงอะไรขอกันนะครับเวลาร้อง
ทำ ครับใครอยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันได้นะครับในไลฟ์สด
ขึ้นสองรอบมั้ง
ขึ้น2รอบครับ
พี่
รอบแรกเพลงไว้รอบที่สองก็
ผมแต่งแขกแล้ว ผมแต่งอีก เดี๋ยวนี้ท้ายๆดูผมแต่งมา
เดี๋ยวกูแต่งออกไปร้องเพลงกันจะได้แน่ใจ
รอบสองก็เพลงไว้นะครับ
เดี๋ยวแต่งออกไปเล่นกัน
โนเกียน่า
เบลจะช่วย
แล้วก็เปิดเพลงแขกดีวะ
รักจังดูแลตัวเองดีๆนะครับ
แล้ว YouTube มี
ได้ หาได้
ครับ
เดี๋ยวหาเพลงเต้นเอา
อ่ะแล้วพวกแชมป์
มากำลังมา
ป๋าเหรอ
แชมป์ให้
เออแล้วทำไมไม่เล่นลิเกมาตั้งเยอะแยะ
เมื่อวาน
ก็ไม่ได้หัดเราไม่ได้ฝึกเพราะว่าดนตรีมันต้องมาเทียบกัน
แล้วเนี่ยผมบอกพี่บาสลองคุยกับพี่ตุ๊ก
อืม
แชมป์ให้แล้ว
เพราะเนี่ย
กูบอกว่ามึง
จ้า
ผมจะ
มีเรื่องจะคุยมันมาพูดกู
แชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณ
ไม่
ไอ้เบล
ครับ
ผมก็จะบอกว่าไม่
พูดกู ไอ้เบลมันพูดกูเนี่ยมันให้บอกมึง
เพราะว่าผมจะไลฟ์พระแล้วเนี่ย
มัน
อ๋อ
จะบอกว่าเนี่ยมัน
25นี้ไลฟ์
จ้าก็ไลฟ์อยู่น่ะ
ฝากกูมาพูด
สวัสดีครับแชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณคร
มันฝากให้กูมาพูดไงั
บ
มันไม่กล้าพูดกับมัน
แชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับ
ถ้าแกพูดอย่างนี้แกไม่ใช่คนดีหรอกแกจะเอา
พี่พามั้งน่ะใช่ไหม
แต่ไม่รู้
แค่
เขาพันภาษาดีปะล่ะเพื่อน
ไม่รู้
เขาพันภาษาที่เล่นคู่มึงดีปะล่ะ
ดีไอโอ๊ตอ่ะ
พี่พาด้วย
อ้าวไอ้บ้าสกูเพื่อนเป็นไง
แต่กิน ขอบคุณครับ
น้องลูกเบลต้องช่วยดันนะวันนี้
ไอโอ๊ตบางตาเมื่อคืนเต้นมาดิ
คิดถึงทุกๆคนนะครับ
เนี่ยน้องลูกเบลผม
ย้ายรอฟังอยู่นะครับ
เออ ใหญ่
ย้ายยออายอย้าย
<laughs> ยายไง
ย้ายรอฟังอยู่นะครับ
เอาเลย แล้วก็
ขอบคุณครับ
แกก็เตรียมไว้
แชร์ให้แล้วนะคะ
พูด
ครับ ผู้แชร์แชร์แล้วแชร์แล้วครับขอบคุณครับ
ไม่มี ติดแล้ว
ยายเบลมีลูกแล้วเมียมันไม่นี่แล้ว
ผู้แชร์
นี่เอางี้ว่าเนี่ย
วาที่นี้
เที่ยงเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
พี่วาที่นี้สวัสดี
ครับ
อ่ะโอเคครับ
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับรับชมขอบคุณครับ
ถ้าอยากฟังเพลงอะไรก็ขอ
ใครอยากฟังเพลงอะไรก็ขอในไลฟ์สด พี่เบลพี่บ้านสามบอได้แล้วนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ติดต่องานการแสดงรำ
สวัสดีครับติดต่องานการแสดงรำได้นะครับในเบอร์087เลข6 5 ตัว แล้วก็04นะครับ
แล้วก็
ใช่เราฟัง
วันจันทร์ไปรำที่วัดดอกไม้สระบุรี
ใช่ครับวันจันทร์ไปรำที่วัดดอกไม้สระบุรีนะน้องน่ารักจริงๆขอบคุณครับ
งาน รำหน้าไฟ
ใช่ครับรำหน้าไฟครับ
เอ้ย
น้องโนเกียดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
สามารถไปรำได้
90,000
ขอบคุณครับ
แต่ 100,000
โนเกีย อยู่บ้านใครคะบ้าน
บ้านสามบ่อ
สามบอครับ ยุงเยอะนะเนี่ย
โอ้ถ้าอยู่กับลุงแล้วเรามีรางวัล
สวัสดีครับ
เราก็เอารถไปเองได้นี่เราเกรงใจเบล
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับสวัสดี 98คนนะครับสวัสดีครับ
ไปเล่นนครสวรรค์มันออก5 โมง ไอ้เฮียได้ยิ่งกว่า
อยู่
สวัสดีป้าสาลี่ก่อน
กว่าแล้วเดินแดก
ใหม่ครับ
สวัสดีป้าสาลี่
KFC
สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขครับ
แล้วลุงอ่ะ 2 ทุ่มไม่เสร็จ 500
มานัสสวัสดีป้าภัย
ครับน้องโนเกียดูแล ตัวเองดีๆนะครับ
แล้วเวลาเขาโมโหขึ้นมาทีอ่ะโรงลิเกเงียบแต่ก็ไม่มี
อ่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คน
ประภัยกลิ่นหอมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วเขาทำอะไรรู้เลยย่า
สุดยอดครับโนเกีย
เราไปถึงเนี่ยนะพี่เราต้องรีบโลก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 แต่งให้เสร็จก่อนมันสวยไม่สวยค่อยว่า
ขอบคุณครับ สวัสดียายจะนอนแล้วอ่ะ
ป่า
ครับ
ล้างโฟม
งั้นยายเราฟังก่อนก็ได้นะยาย
เช็ดน้ำเกลือ
แล้วก็เดี๋ยวรถตอนนี้รถเบนซ์น้องรถเบนซ์ร้องอยู่นะครับสวัสดีค่ะน้องโนเกียสวัสดีครับ
ก็ทั้งโรงอ่ะ ทั้งโรงอ่ะเขาเสร็จกันหมดแล้ว
ขอบคุณกำลังใจทุก
ขอบคุณกำลัง
ล้างหมด
คนด้วย
ใจทุกๆคนนะครับ
กันแล้ว
ที่เป็นกำลังใจเรื่องบ้าน
สู้ๆนะเกียครับ
เรื่องอะไรหลายๆอย่าง
ครับขอบคุณนะครับ
ไอ้บอลคนเขารอ
สู้ๆนะเกียโอเคเพื่อน สวัสดีครับสวัสดีค่ะโนเกียสวัสดีครับ สวัสดีครับ คือลำหน้าไฟ คือลำหน้าไฟหรือเล่นสด
ลำหน้าไฟคือลำสด
ใช่ครับใช่ครับ
โลก
สวัสดีครับสองคนพ่อลูกโชคดีนะครับ
แวะกินข้าว ครับ
สู้ๆนะครับ
เข้ามาลิเกก็รีบถอดเก็บมุด
จะก่
โอมบอกว่าอะไร
หมก ไปกัน
อยาย
เอ๊ะ
จ๋าลุง
ต้น
ต้นดูอยู่ครับ
มากสวัสดีครับก่อน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยายจ๋ากับลุงต้นสวัสดีครับ
กินทีละ
เดี๋ยวไว้ว่างๆไปหา
เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวไปหานะครับ
เร็วลูกเร็ว
ช่วงนี้พ่อจะยุ่งเรื่องปลูกบ้าน
ช่วงนี้พ่อจะยุ่งเรื่องปลูกบ้านนะครับสู้ๆนะครับเนาะแล้ว แว็บอย่าขยับแล้วต้องย้ายลงไม่ครับ เขาบอกต้องย้ายโรงเรียนได้ไปต้องย้ายครับแต่โรงเรียนเปิดก็ต้องเช่าห้องแถวๆอยุธยาครับ
ไม่อยาก
สู้ๆนะครับครับสวัสดีค่ะน้องโนเกียที่คิดถึง หล่อจังเด็กน้อยครับขอบคุณครับ ส่งกำลังใจให้นะคะ
แม่สำเร็จนั่นน่ะ
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ก่อน
สวัสดีครับน้องโนเกียดูแลตัวเองด้วยนะคะครับขอบคุณครับ
ถามแม่สำเร็จเป็นไง
แม่สำเร็จเป็นไงบ้างครับคิดถึงนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโนเกียคนเก่งขอให้โชคดีได้รางวัลด้วยนะครับขอบคุณครับสู้ๆนะครับไอ้เสือคนเก่ง สวัสดีครับคนเก่งของพี่โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านไม่ทันต้องขอโทษ
สบายดีค่ะขอบคุณครับ
วันนี้แม่อยากฟังเพลงอะไรครับ
ไปลำกับใครจ้าลำคนเดียวครับ
คนเดียว
สวัสดีครับลำหน้าไฟครับ
หน้าไฟ เขาเชิญไปคนเดียว
ใช่ครับขอเชิญไปคนเดียวครับ
ร้องเพลงก็ได้บอก
ใช่ร้องเพลงก็ได้นะคะรำแก้บนก็ได้ครับ
ทำอะไรก็ได้รำแก้บน ลองทักทายมาที่พ่อ
สวัสดีครับ ใช่ครับ สวัสดีครับดูแลตัวเอง ด้วยนะคะน้องโนเกียค่ะ พระเกตองครับ อ่านเก่งแล้วนะเนี่ยโนเกีย
พี่พาอันนั้นพี่พา
ครับ ครับ สวัสดีนะครับ78 คนนะครับสวัสดีครับดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
ก็ฝาก
คุยดิ
ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ก็หนูต้องเตรียมตัวแสดง
นัดเพลง
เพลงด้วยนะครับสวัสดีครับ มีเวลารอดูน้องออกค่ะ2 ชั่วโมงครับ2
ไม่สำเร็จ
ชั่วโมงครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ได้อยู่ งั้นเดี๋ยวหันูไป
บ งั้นหนูไปเตรียมตัวก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
จะเชียร์มาลัยใครจะออนไลน์รางวัลส่วนตัวก็ได้
ใครอยากเชียร์มาลัยออนไลน์รางวัลส่วนตัวได้นะครับขอบคุณครับ
บัญชีพ่อได้เลย
บัญชีพ่อได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายแล้วก็เดินออกเลย
บายครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สำเร็จสวัสดีหอมหมื่นลีสวัสดีพวงพยอมสวัสดีเอ๋สวัสดีพี่พาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีโนเกียปู่ตะกับยายเห็นปะปู่ตะกับยายปู่ตะ <laughs> เอาไปลูกไป นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดี FC ค่ะสวัสดีสวัสดีพี่เกดน้องโนเกีย วารินไกราสวัสดีนะครับโอเคนะครับถ้ายังไงน้องขึ้นร้องเพลงก็ฝากเชียร์มาลัยด้วยนะครับหรือจะออนไลน์รางวัลเป็นส่วนตัวนะครับก็ออนไลน์เข้าบัญชีผมได้เลยนะครับ498 213 5791นะครับผมส่วนตัวได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปดูคีย์เพลงให้น้องก่อนนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวก่อน ก็ต้องขอบคุณนะครับน้องเดียวสวัสดีน้องเดียวก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ ทุกๆอย่างเลยนะครับที่เป็นกำลังใจเรื่องบ้านให้กับ ผมกับน้องโนเกียนะครับแล้วตอนนี้ก็เดินหน้านะครับ ผมจะไม่ถอยหลังเด็ดขาดนะครับผมจะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เดินหน้าที่จะปลูกบ้านหลังใหม่แล้วนะครับตอนนี้ ค่าช่างแพงกว่าค่าของอีกนะครับค่าช่างล่อไป200,000 กว่า นะครับ ค่าช่างล่อไป200,000 กว่าโอ้โห เรื่องของเนี่ยที่เราซื้อทยอยเข้ามาเนี่ยก็100,000แล้ว พอมาคุยกับช่างช่างเรียก250,000แล้วก็ยังขาดอีกเยอะนะครับขาดอีกเยอะมากนะครับก็ผมสัญญานะครับเงินก้อนสุดท้ายของน้องโนเกีย เงินบัญชีส่วนตัวน้องโนเกียเนี่ยนะครับ ผมจะใช้ ให้มีค่ามากที่สุดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในบัญชีน้องโนเกียทุกครั้งที่จะซื้ออะไร ซื้อหินซื้อปูนซื้อประตูหน้าต่างนะครับ ก็ต้องให้น้องโนเกียเป็นคนถอนจากบัญชีของโนเกีย นะครับเพราะว่าบัญชีส่วนกลางที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับหมดแล้วนะครับหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่เงินก้อนสุดท้ายของลูกที่ผม
ไม่อยู่บ้านเลย
ได้เก็บไว้นะครับเก็บไว้เผื่อหวังว่าอนาคต
คืนนี้สมมติผมไม่มีใครผมก็สมมติ
ตอนโตเขาจะไม่ลำบาก
เฮ้ยมาอยู่ด้วยกัน
แต่ก็
เถียง
ด้วยมีเหตุ เรื่องบ้านเกิดขึ้นนะครับก็เลยต้องบอกลูกคุยกับลูกว่า
มีรถสาม
ที่หนูทำงานมาตั้งแต่ 3 ขวบ
ขับไม่เป็นเลยนะคนดูซื้อให้อ่ะ
ยันวันนี้
คนดูซื้อให้ไม่เคยแต่งรถเบนซ์
เงินส่วนหนึ่งก็ซื้อบ้านที่เราโดนโกงไป
ให้เขาขับให้จ้างไอ้อ้นคันหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็
ไอ้นนท์คันหนึ่ง
ซื้อรถนะลูกและอีกส่วนหนึ่งของหนูเนี่ยในบัญชีเนี่ยบอกตัวเลขน้องไปว่าอันนี้นะลูก
ไอ้โจ้คันหนึ่ง ไปไหนก็ ให้เขามารับพาไป
แต่ทุกวันนี้เราจะต้องไปปลูกบ้านใหม่ที่อ่างทองซื้อของซื้ออะไรเงี้ย พ่อไม่มีเงินตรงนั้นหนูจะต้องเป็นคนเบิก
ก็ผมไอ้แนนน่ะผมมีรถเก๋งและไอ้แนนยังเป็นเด็กคอนวอยอยู่เลย
ซื้อนะลูกนะ แล้ว ถ้าเริ่มงานได้อีกเมื่อไหร่
ไอ้แนนธเนศ พี่เนี่ย
พ่อนี่แหละจะเก็บเงินของหนูเนี่ย
ยังเป็นเด็กคอนวอยปีนนั่งร้านไอ้รันอยู่เลย
ให้คืนหนูถือว่าพ่อยิ้มก่อนนะครับยืมมาสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้ลูกก่อนนะครับก็
ก็บอกเมื่อก่อนในกลุ่ม
ขอบคุณทุกๆกำลังใจจริงๆ
ปีนี้เปลี่ยนรถมันก็เปลี่ยนกันใหม่ทั้งหมด
ขอบคุณทุกๆน้ำใจทุกๆไมตรีทุกคนที่รักและเมตตาน้องโนเกียแล้วก็ขอบคุณ
อยากขับวีออสวีออสแพงๆซีวิกก็ซีวิก เมื่อก่อน
พ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่
ผมมี คนดูรายวัน
ขายของ
รายเดือนรายอาทิตย์
นะครับไม้เก่าประตูเก่าหรือแม้แต่กระเบื้องนะครับ
ก่อนมีอย่างเงี้ย
ทุกๆอย่างที่
เราก็เลยคิดว่าการใช้เงินของเรา
พอได้รู้เรื่องน้องโนเกียพอได้เจอน้องโนเกียนะครับซื้อไม่เท่าไหร่แต่ให้มากกว่าซื้ออีกนะครับก็ต้อง
ทำให้เรา ก็รายวันอ่ะเมื่อก่อนมีรายวันอ่ะยายมนเนี่ย
ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกๆกำลังใจทุกๆคนเลยนะครับ
คนชื่อยายมนได้วันละ แล้วก็มีตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอีก 3-4 พันพันหนึ่ง
โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้น้องโนเกีย
อาทิตย์หนึ่งไปเอาคนดูที่
รักเมตตาน้องโนเกียนะครับ
คน
ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดคุยบ่อยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเพราะว่าผมจะต้อง
ให้อาทิตย์ละ ดูเป็นเจ้าของเมีย
บอกตรงๆว่าแทบจะไม่ได้มีเวลาว่างเลย ไปอ่างทองก็ไปดูการเคลื่อนย้าย แล้วก็ไปช่วยเคลื่อนย้ายไปซื้อ หาซื้อนู่น หาซื้อนี่ หาซื้ออะไรที่เกี่ยวกับบ้านที่ประหยัดเงินให้ได้มากที่สุด ถึงแม้มันจะเก่า แต่เราเอามาย้อมให้มันใหม่นะครับ มันก็ดีขึ้นนะครับ ผม ถ้าตัวผมคนเดียวผมไม่ซีเรียสนะครับ แต่เป็นห่วงเรื่องลูกโตขึ้นมาโตขึ้นมานะครับ ว่าที่อยู่อาศัยจะอยู่ยังไงอะไรยังไง ถ้าเกิดเรามีพลาดพลั้งเป็นอะไรไปเงี้ย คนที่ลำบากคือลูกนะครับ เราเนี่ยมันไปสบายแต่แล้วก็คือจบ แต่คนที่อยู่นั่นคือลูกจะลำบากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเขียนหัวให้น้องโนเกียก่อนเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้อ่ะ
เขาให้ร้องต่อพี่บอล
อ๋อเหรอ เมื่อกี้น้องโนเกียรถเบนซ์ยืมไปนะครับ โอเค ก็ไปเอาเลยสรุปเนี่ยสวมเลยดิสวมเลย
ได้เหรอ
โอเคนะครับ นี่โอเคนะอ่ะโอเคครับ สวัสดีเดี๋ยวเขียนหัวก่อนเดี๋ยวร้องต่อน้องบอลนะครับสวัสดีครับ